อนิจจา ราชครูสิงห์ทลาขัดด้วยคำสั่งไม่ได้ คำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับฟ้าน้อยสุเมธสิทธิ์ลักษณ์ จะปกป้องดูแลลูกและเมียของเขา
คงยกดาบทู กำชับลูกเงือเอาดาบ จะฟัน ใจ คอเหี่ยวเสียวสั่น นี่ชีวิต ผมนั้นลูกน้อง
การตัดสินใจของสิงห์ทลา
ผมฟันไม่ลง ปองไม่ตก ผมฟันไม่ลง ปองไม่ตก นึกถึง ทารกนั่งสลด หัวใจไม่เหี่ยม เจียมโหด มานึกถึงกฎกรรมก่อ การฆ่าสัตว์ ตัดชีวิต คำพระ ท่านว่าผิด รักพุทธ อเวจี มันจี้จุด ใครเรา จะหยุดย่อย่อ ชีวิตทารก ไม่ถึงเขา นี่แต่ชีวิตเราถึงขาด ต้องรังน้ำตา ภาวะวาด จำเป็น ต้องขัดแข็งคอ นี่เราคิดต่างๆเริ่มนั่งไม่ติด สินรา ไม่คิด เชือดคอ
ไม่สามารถจะทำได้เสียแล้ว
นี่คือสายเลือดของฟ้าน้อยสุเมธ ไอ้ราชครูผู้นี้สินธารา ไม่กล้าตบัดสัตว์ ต่อคำของสิทธิ์ดา มองไม่เห็นใครแล้วอุชานี อุชานีเมียพี่อุชานี
ขอพาพี่น้องพบบทบาทการแสดงของนางเอก ผู้มากด้วยความสามารถน้องแหวนพิมอนง รับบทบาทเป็นอุชานี เมียรักของราชครูสิงห์ทลา ในขณะนี้เธอได้คลอดลูก เป็นหญิง ติดตามชมครับ
หน้าที่ บ้านพัก เป็นหลักฐาน ของ ราชการ คนกา พวกเรารอบรู้คู่สินธรา เราเป็น พัญญาอยู่เยา มีลูกหญิง เป็นสิ่งเชื่อมโยง รักแม่ มันคงเกินใคร รักเพียงลูกสาว เจ้าแก้มใส หนึ่งในดวงใจ คือเจ้า จะคอยประคองสองมือประเคนฮีโร่ แม่เด่น เป็นดาว สามีรับราชการอยู่ในวังหลวง แห่งแผ่นดินอารยัน บัดเวลานี้ ตอนนี้ มีลูกสาวกับพี่ราชครูเนี่ยนะพี่ราชครูก็จะกลับมาบ้านสักทีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเดือนหนึ่งก็ตั้งห้าหกครั้งลามาได้เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไรไม่ค่อยได้กลับมาบ้านสักเท่าไหร่
อุชานี อุชานี อุชานี
อุ๊ย
อุชานี
ได้แล้วบ่นถึงอยู่พอดีเลยเชียวเอ๊ะทำไมมาคราวนี้
พี่กลับมาหาเจ้าแล้ว
รีบกลับมาไม่เห็นบอกก่อนล่วงหน้าเลยทุกๆครั้งเนี่ยฉันจะต้องรู้ล่วงหน้าทำไมคราวนี้รีบกลับมา นี่พี่
จ๋า
ฉันอยากจะรู้จังเลยอ่ะ
เจ้าอยากจะรู้อะไรหรอ
ไอ้ที่เขาลือๆกันนักกันหนาเนี่ยว่าพี่ไม่ค่อยกลับเนี่ยไม่รู้มีใครเป่าหูฉันหรือเปล่าพี่มีใครหรือเปล่าเนี่ยในวังหลวงเนี่ย
เป่า มีไม่มี
ไม่ ไม่มีอะไรนะเนี่ยแบบเนี้ย
อย่าร้อง
พี่รู้ใช่ไหม
อย่าร้องลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าร้องลูกอย่าร้อง
เอ๊ะ
เดือดร้อนนะ
ลูกฉันไม่ร้อง
อย่าร้องลูก
ลูกใครร้องพี่
เดี๋ยวเดือดร้อน
พี่ ได้ยินได้ยินเหมือนฉันได้ยินหรือเปล่า
จ๋า ได้ยินว่าอะไร ได้ยินว่าอะไรก็ได้ยินอะไร
มีเด็กร้องเสียงเด็กร้องเนี่ย
เด็กร้องเหรอ
ก็ลูกฉันนี่เหรอ
นี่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 ร้องนี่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 
เดี๋ยวตบเลยมันมีที่ไหนกันล่ะเนี่ยลูกฉันเนี่ยหลับสนิทหลับตาพริ้มเลยเพิ่งกินนมไปใหม่ๆแล้วเสียงเนี่ยน่ะเสียงเด็ก
เออ ลูกร้องใช่ไหม เออ
เอ๊ะ
คือ
อะไรอยู่ข้างหลังอะ อะไรอยู่ข้างหลัง
เออ
เอามาให้ฉันดูอย่างนี้เลยนะถ้าพี่ไม่อยากตายเอาออกมาเดี๋ยวนี้เลย
ถึงก็ตายเลยเหรออุชานี
ถ้าไม่อยากหัวขาดเอาออกมา
ก็ได ร้องทำไมล่ะ
นี่พี่ ชัดเลยอ๋อ
เออ
ชัดเลยว่า
เออเออโอ๊ย
มันมีบ้านเล็กบ้านน้อยจะไม่ให้ผัวช่วง
นี่ โอ๊ย
ใช่หรือเปล่าฮะว่าแล้วเชียวไม่เคยกลับบ้านมาก่อนก็กลับบ้านซะก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกลับแสดงว่ามีเมียใหม่ใช่ไหม
นี่อุชานี อุชานีไม่ใช่ไอ้ ฟังก่อนนี่พอได้แล้ว พอได้แล้วโอ้โห
แน่เลย
ถึงจะฆ่าแกแกกันเลยไง
คิ้วต่อแบบนี้แสดงว่า ไปได้ไอ้อีนางสนมในวังหลวงใช่หรือเปล่า
เออ นี่มันไม่ใช่ลูกใครอื่นไกลเลยเจ้าฟังพี่ดีสิไอเด็กคนนี้มันลูกเมียน้อยพี่แค่นั้นเอง เออ
ฉันไม่ดีตรงไหนเมื่อก่อนพี่ก็รักฉันคนเดียวนี่
ก็
ทำไมพี่ทำแบบนี้เล่า
คือว่าเมียน้อยมันสวยกว่านะ
อีตาบ้า
หัวล้อเล่นจ้ะ
นี่วางตายจะได้เนี่ย
อุชานีฟังพี่ดีนะ ผู้หญิงเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกใครอื่นไกลเป็นลูกขององค์ราชบุตรฟ้าน้อยสุเมธ
พี่พูดอะไรนะ
เป็นราชธิดาขององค์ราชบุตรฟ้าน้อยสุเมธ
เป็นราชธิดาของพระองค์ท่านฟ้าน้อยสุเมธ
ใช่
นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นฉันงงไปหมดแล้วนะพี่
เจ้ามานั่งกับพี่ตรงนี้ พี่จะเล่าอะไรให้เจ้าฟังเจ้าตั้งสติฟังแล้วก็ใช้ความคิดเดี๋ยวพี่จะถามอะไรเจ้าสักหนึ่งอย่างนะอุชานี ไอ้สายเลือดของ ราชธิดาคนนี้เป็นสายเลือดขององค์ราชบุตรฟ้าน้อยสุเมธแห่งแผ่นดินอารยัน ซึ่งมีพิษณุราชเป็นปกผู้ปกครองแผ่นดิน แต่เมียของฟ้าน้อยสุเมธ กลับเป็นอยู่แผ่นดินเทพทองเป็นราชธิดาแห่งแผ่นดินเทพทองซึ่งสองแผ่นดินแผ่นนี้ ทำศึกสงครามกันไม่รู้จักจบจักสิ้น แต่กับองค์พิษณุราชนะ ไม่เข้าใจในตัวน้องของเขาฟ้าน้อยสุเมธ มีราชธิดาองค์นี้ออกมาเขาให้พี่นะมาสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์
คุณพระช่วย
เจ้าคิดดูเถิด
จริงเหรอเนี่ย
พี่เป็นชายชาติทหาร เดี๋ยวจะตบัดสัตว์ต่อสิทธิ์เลยหรือไง คือจะฆ่าองค์ราชธิดาองค์นี้คือสายเลือดของฟ้าน้อยสุเมธ กับแผ่นแผ่นดินเทพทองจะได้หรือไม่ ถ้าหากพี่ทำไม่ได้นั่นคือชีวิตของพี่ อุชานี ในเมื่อเจ้าฟังรู้เรื่องหมดแล้วพี่อยากจะถามเจ้าอะไรสักหนึ่งอย่าง เจ้าช่วยตั้งสติแล้วก็คิดแล้วก็ตอบพี่มาหนึ่งคำ นี่ ระหว่างลูกหงส์ กับลูกกา พี่จะให้เจ้าเลี้ยง เจ้าจะเลี้ยงลูกอะไร เจ้าช่วยคิดแล้วก็ตอบให้พี่
หากจะเปรียบเทียบแล้วด้วยสกุล ลูกกามันต่ำสัก ถ้าหากว่าฉันจะเลือกเลี้ยง ก็ต้องเลี้ยงสกุลหงส์เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ฉันตัดสินได้ถูกต้องหรือเปล่า พี่สินธรา
เจ้าตอบว่าอย่างไรนะ
ฉันต้องเลี้ยงลูกของที่มีสกุลสูงค่ากว่า
เจ้าบอกว่าเจ้าเลี้ยงลูกของ เอาเถิดอุชานี ลูกกาของเราพี่ขอแล้วกัน
การตัดสินใจของราชครูสินธรา ตัดใจฆ่าลูกของตน เพื่อปกป้องสายเลือดของฟ้าน้อย สร้างความเสียใจให้กับอุชานี
เปิดฟ้าผ่า ฟาดทาง ลงกลาง ใจ ตกอะไร ใจแทบขาด อนาถนัก โอ้ลูกแม่ ดวงใจแม่ ที่รักมาก มาตายจากพ่อพ่อ เลวสิง ทลา สัตว์เดรัจฉานมันยังรักลูกมันเลย แต่นี่เป็นสัตว์มนุษย์แท้ๆทำไมไม่ฆ่าลูกเราได้ลงคอทำไมทำไมไม่ทำแบบนี้พี่สิงห์ พี่บอกฉันมาสิ ถ้าเหตุผลพี่เพียงพอ นี่มันลูกของเรานะพี่
อุชานี นี่เจ้ายังเป็นเมียพี่อยู่หรือเปล่า สัญชาติของชายชาตินักรบอย่างพี่ มีหรือ ที่จะฆ่าองค์ราชธิดา แห่งแผ่นดินอารยันได้ อุชานี เอาเถอะ วาสนาของลูกเราทั้งสองคน คงไม่มีบุญ ที่จะอยู่เป็นลูกของเราสองคนได้ พี่จำเป็นจึงต้องปกป้ององค์ราชธิดาแห่งแผ่นดินอารยัน ที่พี่ทำทุกอย่าง นี่พี่คิดผิดหรือคิดถูกอุชานี
ทูลกระหม่อมของเมีย ฉันก็คิดตรึกตรองดูแล้วสิ่งที่พี่ทำมันถูกต้อง ลูกของเราสมควรแล้ว ตายเพื่อทดแทนคุณแผ่นดินนี้ พี่ทำไม่ผิด พี่ทำไม่ผิดเราไม่สินทรา
พี่ขอบใจเจ้ามากอุชานี ที่เจ้าเข้าใจพี่ นี่แหละ คือลูกของเรา ที่ตอบแทนคุณแผ่นดิน เพื่อให้องค์ราชธิดาแห่งแผ่นดินอารยันมีชีวิตอยู่ต่อ เจ้าฟังพี่ให้ดีนะอุชานี ถ้าหากมีโอกาสไม่ว่าลูกของเราจะเกิดหรือจะตาย ชาติหน้ามีจริงขอให้ต้องพบลูกเราใหม่ ไม่ว่าพี่จะเป็นหรือตาย พี่จะเอาลูกของเรากราบทูลพระองค์ท่านพิษณุราช บอกว่าเป็นองค์ราชธิดา แต่องค์ราชธิดา ของแผ่นดินอารยัน อุชานี เจ้ารับปากกับพี่ว่าเจ้าจะเลี้ยงดูให้ดี เลี้ยงไม่ให้ไต่เลยไม่ให้ต่อ
ฉันรับปาก
ถ้าหากพี่ยังไม่ตายพี่จะกลับมาหาเจ้า
ดูแลตัวเองด้วยนะพี่ ลาก่อน ลาก่อนพี่สินทรา